นะครับ มีวัวอยู่ ก็เอาไปเลี้ยงไว้ต่างจังหวัดนะครับผม <laughs> หมาที่เคยเลี้ยงไว้ก็ตายไปแล้วนะครับผม เป็นโรคลำไส้นะครับ ก็สงสารอยู่นะครับ ไม่ได้อยู่บ้านใหม่สักทีนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินชมบ้านใหม่นะครับ บ้านหลังนี้ที่ผมมาซื้อนะครับ ถูกใจผมมากนะครับผม พื้นที่ใช้สอยนะครับ สองงานสิบสามตารางวานะครับ ติดถนนใหญ่นะครับผม แล้วก็ติดด้านข้างติดถนนสาธารณะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ไปไปดูกัน นี่แหละครับผมบ้านของผมนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าเป็นถนนใหญ่นะครับผม ด้านข้างเป็นถนนสาธารณะนะครับผม ของหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ มีห้องครัวนะครับผม บ้านหลังใหญ่และก็สำนักงานนะครับผม มาเดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับผม ติดถนนหลักนะครับ เส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะครับ สายเชียงของนะครับผม นี่ครับ มีรั้ว มีโรงรถให้นะครับผม รั้วรอบขอบชิดนะครับ ประตูเหล็กอย่างดีนะครับผม เข้าไปด้านในนะครับ นี่คือบ้านหลังใหญ่นะครับผม นี่คือสำนักงานนะครับผม ตอนนี้ได้มานั่งทำงานอยู่ตรงนี้นะครับผม สำนักงานผมครับ ห้องทำงานนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างครับ นี่ครับ ตกแต่งนะครับ ทาสีใหม่นะครับผม แล้วก็ทำบุญไปนะครับ นี่ด้านเป็นด้านข้างบ้านนะครับผม นี่เป็นห้องครัวนะครับผม ประตูหลังบ้านนะครับผม มีประตูให้ด้วยนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับ นี่มีระเบียงหลังบ้านด้วยนะครับผม มีห้องน้ำนะครับผม แล้วที่สำคัญคือได้หมาใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ มีสองตัวนะครับผม นี่ห้องครัวนะครับผม นี่ครับ เจ้าของบ้านแถมโต๊ะให้ครับ เป็นโต๊ะลากไม้สักนะครับผม นี่ครับ สวยมากครับ ห้องครัวนะครับผม ด้านหลังนะครับผม นี่มาเทพื้นใหม่นะครับ ปรับพื้นใหม่นะครับ ยังไม่ได้จัดทำอะไรเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ข้างในบ้านหลังใหญ่นะครับผม จะสวย เพียงใดนะครับแล้วก็มีของแถมให้อีกนะครับผมเจ้าของบ้านยังแถมโต๊ะให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมไปไปดูกัน ครับ ด้านล่างนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องโถงหน้าบ้านนะครับผมเป็นบันไดนะครับผม เข้ามานี่ผมก็ได้ย้ายเครื่องมาไว้นะครับสองเครื่องนะครับติดกันไปที่ทำงานนะครับผมมีโต๊ะทำงานครับรกหน่อยนะครับผม แล้วก็โต๊ะไม้ครับโต๊ะไม้สักนะครับผม หกเมตร หกเมตรนะครับเจ้าของบ้านให้ฟรีนะครับผมขอบคุณเจ้าของบ้านมากนะครับผม นี่ครับชุดทำงานห้องนะครับมีห้องน้ำนะครับผมด้านหลังนะครับผมแล้วก็ออกหลังบ้านนะครับผมไปขึ้นด้านบนกันครับผม นี่ครับ ด้านบนมีสองห้องนะครับผมเป็นห้องเล็กหนึ่งห้องห้องใหญ่หนึ่งห้องนะครับผมเป็นไม้นะครับผม ครับ ผมส่วนผมก็นอนห้องใหญ่นะครับผมห้องเล็กก็มีครับจัดเป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับผมระบบเป็นระบบไม้หมดนะครับผม นี่ครับ หลังบ้านนะครับผมก็จะมี ชุดครัวนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ ตูออกหลังบ้านนะครับผม ห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำทุกห้องเป็นชักโครกหมดนะครับผม นี่ครับวิวหลังบ้านนะครับผม ข้างบ้านก็จะเป็นที่เปล่านะครับ นี่ครับข้างบ้านก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม นี่ครับ รกครับนี่ครับคือต้นเงาะนะครับผม ต้นเงาะ นี่ครับ ต้นเงาะนะครับ กินไปแล้วสองครั้งแล้วนะครับ <laughs> ถือว่าออกดกมากนะครับผม ไงครับบรรยากาศวิวระเบียงนะครับผม ข้างบนนี่หลังบ้าน สวยมากครับผม ถือว่าถูกใจมากนะครับ เป็นไงบ้างครับผม นี่แหละครับบ้านหลังใหม่ของผมนะครับผม ผมซื้อในราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับผม เจ้าของใจดีมากนะครับ ให้ผมแบ่งจ่ายสองงวดนะครับผม ตอนนี้ก็ได้จ่ายกันหมดละ ไม่ได้ค้างอะไรกันละ ถือว่า มันเป็น จุดของชีวิตหนึ่งนะครับผมที่ได้ ออกหาที่ทำงานใหม่บ้านหลังใหม่นะครับผมกับบ้านหลังเดิมตอนนี้ ทุบทำลายเรียบร้อยแล้วครับ เขาเริ่มสร้างถนนแล้วครับเริ่มสร้างสถานีรถไฟละ จังหวัดเชียงรายนะครับผมเดี๋ยวผมจะ วันหลังนะครับผมจะพาไป เที่ยวดูนะครับผมว่าเขาสร้างกันถึงไหนแล้ว แต่ในตัวเมืองเชียงรายนะครับสร้างเป็นใหญ่ ใหญ่มากนะครับผมสวยมากนะครับอยากนั่งรถไฟเหมือนกันนะครับผมช่วยกันนะครับอ่ะครับผมก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปนะครับฝากนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หรือฝากกดติดตามผมให้ด้วยนะครับผม เพื่อให้ผมได้มีแรงบันดาลใจนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปนะครับผมกลับมาใหม่อีกครั้งนะครับจะต้องทำให้ดีกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยววันหลัง ผมอาจจะเข้าป่าก็ได้ครับ ติดตามติดชีวิตผมนะครับเพราะว่าผมจะทำอะไรนะครับจะสร้างอะไรจะทำอะไรนะครับ รอติดตามได้นะครับผมขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ